สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำ
ไส้ครีมคัสตาร์ดกันค่ะ
สูตรนี้ใช้ทำไส้ขนมได้หลายอย่างนะคะทำไส้ขนมปังทำไส้ขนมโตเกียว เราไปดูส่วนผสม และวิธีทำกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เสร็จแล้วค่ะ ไส้ครีมคัสตาร์ดของเรา ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย